สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้นะฮะผมจะรีวิว สถานที่ทำเลสำหรับให้เช่านะครับพี่น้อง เริ่มสแกนตั้งแต่ด้านออฟฟิศซ้ายมือนะฮะ แต่ละช่องนะครับ ช่องละสิบเมตรนะครับ จะมีทั้งหมดสิบช่องครับผม บริเวณนะฮะจากตั้งแต่เริ่มต้นโฟกัสมานะมาถึงบริเวณนี้นะครับ ความยาวอยู่ หนึ่งร้อยหกสิบเมตร ฝั่งด้านนู้นนะครับ ถนนสี่เลนฮะเพื่อมุ่งหน้าไป บ้านค่ายนะตลอดจนไปจังหวัดนครราชสีมาและจังหวัดกรุงเทพครับผม ถนนสี่เลนนี้เป็นถนนหมายเลขทางหลวงสองศูนย์หนึ่ง ชัยภูมิสีคิ้วนะครับ สแกนกลับมา โครงสร้างประมาณขนาดนี้นะครับ โฟกัสไปอีกนะฮะ บริเวณออฟฟิศครับผม กล้องเดินทางนะครับ ฝั่งด้านนู้นนะที่ซูมไปนะครับ มุ่งหน้าไปตัวอำเภอเมืองนะฮะ ในจังหวัดชัยภูมิครับบริเวณจุดนี้นะครับห่างจาก จุดนี้ไปอยู่ที่เจ็ดกิโลครับพี่น้องครับผม จุดนี้นะครับคือหมู่บ้านกุดละลม ตำบลหนองนาแซงอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิครับผม ด้านนู้นที่โฟกัสไปนะครับ ใกล้ๆสะพานลอย นั่นคือโรงเรียนบ้านกุดละลมที่นี่ครับ โฟกัสมาด้านหน้านะฮะ ด้านหน้า ทำเลนี้นะฮะท่านผู้ชมท่านใดนะครับคิดว่าเหมาะสมกับอาชีพเจ้าของนะฮะลองติดต่อมานะครับ แต่ก่อนนะฮะผมทำเป็นโชว์รูมรถยนต์นะครับ รถยนต์ รถยนต์มือสองนะครับ บริเวณนะครับ ประตูนะฮะซุ้มประตูขออภัยครับผม ประตูซ้ายขวานะครับที่มีโค้งนี่ฮะความยาวอยู่ที่สิบสองเมตรครับผม ซุ้มประตูที่เข้าไปอยู่ที่สิบเมตรครับผม สิบหรือแปดเมตรประมาณนี้นะครับ ผมจะเดินข้ามถนนนะฮะ หยุดบริเวณเกาะกลางนะครับผมเกาะกลางนั่นคือฟุตบาทนะครับกล้องหันไปด้านซ้ายนะครับ ด้านนั้นก็คืออย่างที่เรียนได้ทราบนะครับ ไปตัวจังหวัดครับผม รอบข้างนะฮะรอบข้างสถานที่ประกอบการรอบข้างก็คือเนี่ยเป็น คาแคร์หยอดเหรียญนะครับแล้วก็มี หยอดเหรียญซักผ้านะครับประมาณนี้ครับผม ด้านนู้นจะเป็นนะหมู่บ้านกุดละลมนะครับ ด้านนั้นจะเป็นหมู่ที่ เก้าและหมู่สิบครับผม โฟกัสอีกนั่นนั่นคือนะครับเอ่อ ร้านพดุงอะไหล่นะครับรถ เกี่ยวนะฮะ ประมาณนี้ครับผมแล้วก็จะมีเอ่อห้องนะฮะอาคาร เช่านะฮะไล่ๆไปทางนู้นครับผม จุดนั้นที่โฟกัสไปนะครับ ซูมหมดแล้วนะครับนั่นคือสี่แยกไฟแดงนะครับห่างจากจุดนี้ประมาณเอ่อสามร้อยเมตรครับผม กลับมายังสถานที่ที่ จะให้เช่าต่อนะครับผมขออนุญาตบรรยายเพิ่มเติม ผมจะเดินข้ามถนนไปแล้วนะครับ ประตูของเราทำนะครับก็จะเป็นนะฮะประตูเหล็กนะฮะเลื่อนออก นะครับ ประมาณขนาดนี้ครับผม ครับ ผมอนุญาตนะฮะหยุดตรงนี้นะครับเพื่อบรรยายนะครับ ถนนนะฮะในโครงการนะครับบริเวณนี้นะครับทั้งหมดอยู่ที่ ห้าเมตรนะครับห้าเมตรห้าเมตร ครับ กล้องหันมานะครับผม ด้านทิศ เหนือนะฮะนั่นคือห้าเมตรนะครับห้าเมตรครับผม เราจะพาท่านผู้ชมเข้าออฟฟิศนะครับ ออฟฟิศนี่นะฮะจะมีทั้งหมดอยู่ สามล็อกนะครับ หนึ่งแกงพวกหนึ่งล็อกสองล็อกสามล็อกประมาณนี้ครับผมด้านหน้าเป็นประมาณขนาดนี้นะครับ เลื่อนขวามานิดนึงนะครับผม นะครับ ด้านหน้ามาขนาดนี้ครับที่โฟกัสไปนะครับนั่นคือห้องผู้จัดการนะฮะ ห้องผู้จัดการใหญ่นะผมตั้งชื่อว่าเป็นห้องผู้จัดการใหญ่ครับผมแล้วก็จะมีห้องโถงนะครับเดี๋ยวผมจะพาชมนะฮะเข้าไปดูนะครับ เปิดประตูนะครับ ล็อกที่ว่านี่ก็ประมาณนะฮะ สี่เมตรสี่เมตร ประมาณ น่าจะประมาณหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง สอง สามประมาณสิบ สิบสองเมตรครับผมออฟฟิศนี้นะฮะความยาวครับผม สแกนไปนะครับก็จะมีด้านหน้ามีแอร์นี่ห้องโถงใหญ่นะครับมีแอร์สองตัวนะฮะมีพัดลมเพดาน สามตัวนะครับผม ก็จะเป็น ด้านบนก็จะเป็นฝ้าเป็นหลุมอย่างนี้นะครับ กระเบื้องก็ สีขาวครับผม กล้องสแกนไปเรื่อยนะครับ แล้วก็หันมาด้านที่เราเข้ามาคือด้านฝั่งนี้นะฮะเดี๋ยวผมก็จะพาไปเรื่อยๆนะครับผมเราจะเริ่มเข้านะฮะผมเขียนชื่อว่าห้องรับรองห้องผู้จัดการประมาณนี้ครับมือจับประตูดึงท่านี้ฮะเราจะมีเอ่อ เอ่อมีเอ่อเครื่องใช้สำนักงานให้ด้วยนะฮะ ตู้เอกสารทั้งหมดมีสามตู้ครับผมมีโต๊ะนะทำงานมีเก้าอี้ทำงานนี้ครับผมประมาณนี้ครับแล้วก็ด้านนี้ก็จะมีแอร์ห้องนี้มีแอร์หนึ่งตัวครับผม แล้วก็จะมีนะฮะฝ้าเป็นหลุมเหมือนเดิมแล้วก็จะเป็น พัดลมนะครับพัดลมนะฮะ ผมขออนุญาตนะครับนะเปิดจากนะฮะจากด้านในนะครับเพื่อจะให้ชม จาก ห้อง ผู้จัดการใหญ่หรือห้องรับรองประมาณนี้ครับผม มีทิวทัศน์อยู่ด้านหลังครับผมส่วนทิวทัศน์เดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมไปชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ เลื่อนขวามาช้าๆนะครับเราก็จะเห็นนะฮะ ทัศนวิสัยนะครับมุมมองเป็นป้อมปราการดีมากๆเลยนะครับสำหรับ ผู้ที่จะเข้ามาเช่านะฮะเพื่อจะต่อเนื่องประกอบกิจการของท่านนั้นๆประมาณนี้ครับผม จะมีม่านนะฮะ ม่านของเราก็จะทำประมาณขนาดนี้ครับผมนี่ครับ นะดูเครื่องความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับรถเกี่ยวกับ ทุกสิ่งทุกอย่างนะที่เรากวาดสายตามองเห็นนะครับม่านลงนะครับผม ปึ๊บนะฮะผมจะโยกขวามาอีกนะครับ อยู่ในออฟฟิศ นะครับนั่นก็คือห้อง รับรองใหญ่ครับผมห้องรับลูกค้าใหญ่นะครับจะเลื่อนขวามานี่อีกนะครับ อันนี้ก็เป็นห้องนอนนะฮะห้องนอนก็ได้หรือห้องเอ่อ รับแขกก็ได้ฮะแล้วแต่นะฮะผู้ที่จะ เข้ามานะฮะเช่านะครับผมผมขออนุญาตเปิดไฟนะครับผมนะฮะ เปิดไฟ นะครับมานี่นะครับปิดประตูนะครับจะมีนะฮะ ส่วนห้องนี้ก็ใช้เป็นห้องนอนนะครับผมครับ ก็จะมีเก้าอี้นะฮะแล้วก็ชุดรับแขกประมาณนี้ครับผม ฝ้า เพดานนะครับส่วนด้านในก็เช่นเดียวกันครับผมด้านในห้องนอนก็สามารถให้เปิดม่านแล้วก็ ออกไปชมทิวทัศน์ด้านนอกนะครับ แอร์หนึ่งตัวเช่นกันครับผมแต่ฝั่งนี้ก็เป็นประตู ห้องน้ำ ในห้องนอนครับผมอย่างนี้ครับผม ครับ ซิงค์ ครับ ปึ๊บผมจะปิดไฟนะเราจะจากลาห้องนี้ไปนะครับ ปิดไฟเลยครับผมปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บไปแล้วนะครับออกจากห้อง นอนนะฮะทำห้องรับแขกก็ได้ครับผมไปด้านขวานะครับที่ผมโฟกัสไปคือด้านทิศเหนือนะฮะทิศเหนือนะครับผม ทิศเหนือแล้วก็จะเลี้ยวขวาเข้ามาด้านนี้ ขวานี้ก็จะเริ่มจากนะฮะอ่าเป็นห้องรับ ห้องครัวก่อนห้องครัวเปิดห้องครัวครับผมห้องครัวประมาณนี้ครับ ห้องครัวนะฮะด้านนี้ ก็สามารถจะมองเข้าไป มองออกไปนะครับจากบริเวณห้องครัวได้ครับผมนะครับ ก็จะมีพัดลมเพดานนะครับ มีซิงค์นะฮะ แล้วก็มีชั้นวาง จาน วางแก้ววางถ้วยอะไรก็ว่าไปประมาณนี้ครับผม ครับตามนี้เช่นกันอย่างนี้ครับ ปึ๊บ เสียงดังนิดนึงฮะ ขออภัยครับผม เราก็นะฮะกล้องนะครับก็จะหันมานะครับผมฝั่งนี้ก็จะเป็นนะครับเบเกอร์ใหญ่ครับผม เมนใหญ่ครับแล้วก็จะออกมาจากห้องครัวห้องครัวก็จะเลี้ยวซ้ายมานะครับก็จะเป็น ห้องนะครับห้องน้ำผู้หญิงครับตัวนี้นะครับ ห้องน้ำผู้หญิง จะมีกระจกนะครับนี้ครับผมก็จะมีพัดลมตัวดูดนะครับ ประมาณนี้ครับผม เราจะเข้านะห้องน้ำผู้ชายครับผมห้องน้ำผู้ชายนะฮะ มีโถฉี่ผู้ชายครับผม นะครับ ประมาณขนาดนี้ครับผม นะครับฝ้าเพดานก็มีตัวพัดลมดูดเหมือนกัน นะครับประมาณนี้นะครับซิงค์ล้างหน้าครับผม นะครับ ก็จะจากลานะฮะ ห้องน้ำผู้ชายไปนะครับปึ๊บปิดไฟเรียบร้อยนะครับจะเดินออกมาด้านซ้ายนะครับเพื่อ มุ่งหน้าออกมาด้าน ประตูทางเข้านะครับ จะฝั่งฝั่งฝั่งด้านนั้นนะครับพี่น้องครับประตูสามารถเปิดได้นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปเยี่ยมชมฝั่งด้านนู้นอีกทีหนึ่งนะครับ เราจะออกจากประตูออฟฟิศกันนะครับ ออกจากประตูออฟฟิศ ปึ๊บ ก็หันหน้าด้านขวามานะครับก็มาดูทิวทัศน์ด้าน ถนนชัยภูมิสองศูนย์หนึ่งสี่คิ้วได้ครับผม ผมเลี้ยวขวานะเลี้ยวขวานะออกมาจากออฟฟิศนะครับ มาด้านนี้นะครับก็ยังอยู่บนถนนนะฮะบริเวณนี้ห้าเมตรนะครับห้าเมตร พาเดินรอบออฟฟิศนะฮะรอบออฟฟิศ ฝั่งด้านนี้ก็นะครับ ของผมนี่นะฮะไม่ได้มีพนักงานตอนนี้ฮะ ไม่ได้ทำความสะอาดแล้วก็เอ่อไม่มีคนสวนนะครับตอนนี้ครับผมจะรกนิดนึงนะครับ ประมาณนี้ครับผมด้านนี้ก็จะเป็นนะต้นตะโกใหญ่มากครับผมร่มรื่นครับอยู่ที่นี่ร่มรื่นครับ ฝั่งด้านนี้นะครับเป็นออฟฟิศด้านทิศเหนือนะครับด้านทิศเหนือ จะยืนอยู่ด้านมุมออฟฟิศทิศเหนือนะฮะมุมออฟฟิศทิศเหนือ ครับ ประตูนี้สามารถเปิดได้ครับผมในโซนนี้นะฮะ ห้องนี้นะครับผม ห้องนี้เมื่อกี้เมื่อกี้ผมไม่ได้พาพาเข้าไปนะฮะเปิดประตูประตูจะเปิดบริเวณนั้นครับผม นะครับ เราก็สามารถใช้ประตูด้านนี้ได้เหมือนกันนะครับผมวันนี้ก็เป็นห้องผู้จัดการอีกหนึ่งห้องผู้จัดการเหมือนกันนะฮะก็จะมีแอร์ฮะแอร์ ในตัวอีกนะครับผมครับ กล้องเดินทางนะครับ รถสามารถวนล้อมรอบบริเวณนะฮะแต่ก่อนนี้ผมทำเป็นสวนหย่อมนะฮะ รถยนต์ผ่านได้เลยนะครับรถยนต์ผ่านได้เลยปึ๊บ นะจะวนซ้ายวนขวาก็ได้ครับตอนนี้กล้องนะฮะโฟกัสไปทางทิศใต้นะฮะของสถานที่ครับผมนะครับดูด้านหลังนะฮะ ด้านหลังนี่นะฮะก็จะมีแอร์นะครับคอมเพรสเซอร์ทั้งหมดอยู่ห้าตัวครับผม ด้านหลังของออฟฟิศนะฮะออฟฟิศ ประมาณนี้ด้านนี้อยู่มุมทิศทิศเหนือนะมุมทิศเหนือ ครับผม มีพัดลมเพดานฝ้า ครับ ปึ๊บ อ่ากล้องเดินทางนะครับผม ด้านหลังออฟฟิศครับ ถนนนี้จะเดินนะฮะไปถึงนู้นนะอยู่ประมาณสักเอ่อ ร้อยยี่สิบยี่สิบเมตรนะครับตั้งแต่บริเวณนี้ไปนะฮะร้อยยี่สิบเมตร นะครับ ตรงนี้อยู่ประมาณสัก เอ่อสิบกว่าประมาณนี้ครับผม นะครับก็จะมีนะครับโรงจอดรถ ลูกค้านะครับโซนที่เราจะให้เช่านะฮะโซนที่เราจะให้เช่านะครับเป็นโซนในบริเวณถนนนะฮะ ถนนถนนตรงนี้นะครับผมเดินนะครับผมไปนี้นะครับ ตอนนี้นะครับผมแต่ว่าถนนเนี่ยเราใช้ร่วมกันนะครับบ้านผมอยู่ด้านหลังนู้นนะครับด้านหลังนะฮะ บริเวณจอดรถจะจอดได้ทั้งหมดสิบเอ็ดหรือสิบสองช่องนะครับ ผมซูมไปนะครับสิบเอ็ดหรือสองช่องนะครับ เราเขียนไว้ว่าที่จอดรถสำหรับลูกค้านะฮะ นี่ครับผมส่วนนี้ครับผม ด้านหลังนะครับจะอยู่ที่นะครับถนนนะฮะ ถนนรวมจอดรถนะครับในโซนนี้นะฮะเนี่ยฮะคำว่าโซนนี้ของผมนะครับนี่ฮะจากจากขอบสีเขียวๆนี่ฮะ จากศอกเขียวๆนะฮะไปอยู่ บริเวณที่ กั้นนะฮะกั้นรถจอดนี่นะฮะอยู่ที่สิบเมตรครับผม สิบเมตรนะฮะ สิบเมตรนะฮะ ผมจะบรรยายต่อนะครับบริเวณโชว์รูมนี้นะโชว์รูมนี้นะฮะเจ็ดเมตรห้าสิบนะครับ เจ็ดเมตรห้าสิบนะโชว์รูมนี้นะครับ โฟกัสตรงนี้เลยนะครับ เสานี้ กลับมาเสานี้นะฮะเจ็ดเมตรห้าสิบนะครับแล้วก็ตลอดจนสิบช่องนะฮะช่องละสิบเมตรครับพี่น้องครับผม กลับมาถนนนี้อีกนะครับถนนนี้ทั้งหมดห้าเมตร ห้าเมตร บริเวณถนนนี้ห้าเมตรเจ็ดเมตรห้าสิบนะครับแล้วก็สิบเมตรนะฮะสิบเจ็ดห้าสิบ ทั้งหมดยี่สิบกว่าเมตรครับผม ผมจะเดินทางนะครับจะเดินทางกล้องจะเดินทาง กล้องจะเดินทางนะฮะ ให้ไปชมนะครับที่จะเข้ามานะครับใช้สถานที่บริเวณนี้นะครับผม รถวิ่งสัญจรตลอดนะครับเพราะเป็นถนนหลักครับผม ผมผ่านมาทั้งหมดนะกี่กี่ช่องฮะหนึ่งสองสามสี่นะฮะสี่สิบเมตรแล้วนะครับสี่สิบเมตร เราเดินมาถึงช่องที่สี่นะครับสี่สิบเมตร ห้าสิบเมตร หกสิบเมตร เจ็ดสิบเมตร แปดสิบเมตร เก้าสิบเมตร นะครับ หนึ่งร้อยเมตรครับ ถนนก็สามารถวนออกซ้ายออกขวาได้นะครับแต่ว่าผมทำลูกศรนะฮะช่วงที่ทำโชว์รูมครับผมก็ลูกศรจะไปอย่างนี้ ด้านนี้นะฮะวนมา วนจากนี้มานี้นะครับ แต่ทุกวันนี้ถ้าใครจะมาเช่าก็ลองมาจัดสรรปันส่วนดูว่าจะออกซ้ายออกขวาประมาณนี้ครับผม นะครับเรายืนอยู่ด้านทิศใต้ของนะฮะบริเวณสถานที่นะครับผมนั่นนะครับ ประมาณนี้ครับผมอันนี้ออกได้ครับพอดีว่าตอนนั้นเป็นเอ่อเราทำเป็นคาแคร์นะฮะเป็นเป็นเหล็กนะฮะตอนนี้เรามี ทำเป็นปูนเรียบร้อยแล้วนะครับแท่นแท่นแท่นปูนแล้วนะครับ แท่นปูนอยู่ตรงนั้นครับผม นะฮะ นี้แล้วก็มีโครงการเราจะรื้อออกนะครับ ถนนก็อย่างที่ผมเรียนให้ทราบนะครับก็ บริเวณนี้นะเส้นเขียวมาตรงนี้ก็สิบเมตรครับนะครับฝั่งด้านนี้ก็จะเป็นนะฮะ เราทำกิจการคาแคร์ครับปัจจุบันแล้วก็จะมีบ้านด้านใน นะครับกำลังอยู่ในบริเวณที่ผมเดินอยู่คือบริเวณที่ให้เช่านะครับ แล้วก็ถนนบริเวณด้านในเราก็ใช้ร่วมกันนะครับ กำลังนะฮะกล้องเดินทางนะฮะจะพาท่านผู้ชมนะครับหรือผู้ที่อยากจะเช่านะครับ เข้ามาดูห้องน้ำนะฮะ เอ่อท่านท่านเช่านี่ได้ห้องน้ำลูกค้าผู้ชายนะฮะลูกค้าผู้หญิงด้วยนะครับผม ประมาณนี้ครับผม ด้านหน้าก็จะมีบ่อปลาคราฟด้วยเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปชมในห้องน้ำชายนะครับห้องน้ำชาย ห้องน้ำชายนะครับ ทั้งหมดจะมีสี่หลุมนะครับผมจะขออนุญาตเปิดไฟนะครับ เปิดไฟนะครับนะครับจะมีสองหลุมล้างหน้าครับแล้วก็มี ฉี่อยู่สองครับฉี่สองนะครับ เราทำแบบเหมือนเราเข้าห้างเลยนะฮะ มีทั้งหมดสี่ หลุมนะครับสี่หลุม ปั๊บนะครับด้านบนก็จะเป็นนะฮะมี ตกแต่งด้วยเพดานประมาณนี้แล้วก็มีพัดลมนะครับ ผมจะปิดไฟแล้วจากลาห้องน้ำผู้ชายไปนะครับ ออกมาขวามือนะก็จะมีบ่อปลาคาร์ฟสำหรับลูกค้านะฮะเกี่ยวกับเอ่อเอ่อท่านผู้ชมท่านใดที่จะเข้ามานะครับเกี่ยวกับ เช่าสถานที่ของผมนี่นะฮะนี่ น่าจะเป็นแบบนี้นะผม ผมจะพาเข้าห้องน้ำนะครับผู้หญิงนะครับผู้หญิง จะเหมือนกันนะฮะต่างที่ไม่มีโถฉี่ครับผมเป็นสี่หลุมเหมือนกันนะครับเราก็จะเปิดไฟให้ดูนะครับ ครับแต่ด้านนี้นะฮะซิงค์ล้างหน้าจะมีทั้งหมดสามหลุมนะครับ ฝ้าเพดานก็เหมือนฝั่งนู้นนะครับก็จะมีพัดลมนะครับ ก็จะมีทั้งหมดนะฮะ สี่หลุมเช่นกันนะครับ ยี่ห้อโถฉี่เราใช้เออโถเอ่อถ่ายเราก็ใช้เป็น standard ครับผม ประมาณนี้นะครับ กล้องจะออกนะฮะจะพาท่านเดินทางไปอีกนะครับ ออกมาเลี้ยวขวานะครับเลี้ยวขวาแล้วผมขออนุญาตปิดประตูก่อนครับเลี้ยวขวามานะเลี้ยวขวามา เราก็จะอยู่อีกมุมหนึ่งนะครับ นะฮะมุมมุมนี้นะฮะประมาณนี้ครับผมก็จะมี โรงจอดรถสำหรับลูกค้าในโซนนี้ทั้งหมดเลย ท่านผู้จะเช่านะครับ ที่ผมแจ้งนะครับบริเวณทั้งหมดนี่จะถูกคุมด้วยหลังคาทั้งหมดเลยนะครับ หลังคาทั้งหมดเลยนะฮะ ร่มรื่นมากๆครับพี่น้องครับผมร่มรื่นมากๆครับนั่นนะฮะ ประมาณนี้ครับผม เปิดเปิดเดี๋ยวผมจะนับอีกครั้งนึงว่าโรงจอดรถลูกค้ามีทั้งหมดจอดได้กี่คันหนึ่งสอง สาม สี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบสิบเอ็ดคันนะครับ นะ ส่วนบ้านผมนะฮะก็จะมีถนนเข้าไปใน บริเวณในโครงการอีกครั้งหนึ่งนะก็จะมีนู่นนี่นั่นอะไรประมาณนี้นะครับนะแต่โซนที่เราตั้งใจให้เช่านะครับเดี๋ยวผมจะขออนุญาตนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวนะฮะ ผมจะขออนุญาตนะครับเดินทางมาด้านนี้นะฮะเพื่อ จะบอกนะครับมุม ให้เช่าที่แน่นอนนะครับผม อืมเดี๋ยวนะฮะเดี๋ยวผมไปยืนไปยืนอยู่ฝั่งนู้นดีกว่าครับจะได้มองเห็นชัดๆนะฮะว่าบริเวณที่ผู้จะเช่าเข้ามา มีอาณาเขตนะฮะ ประมาณขนาดไหนนะครับ เนื้อที่ที่นี่นะครับทั้งหมด สองไร่สามงานแปดสิบแปดตารางวานะครับ ท่านที่จะเช่านะครับผมประเมินนะครับประเมินได้จะอยู่ประมาณ สองไร่ได้นะครับผม ส่วนสามงานแปดสิบแปดตารางวานะครับผมนะฮะคิดว่าก็จะเป็นบริเวณนี้นะครับนี่ฮะนี่ฮะบริเวณที่ผมทำคาแคร์อยู่แล้วก็ตลอดจนบ้านนะครับแค่นั้นนะฮะ เห็นนะครับ ผมกำลังจะเดินมาบริเวณด้านทิศเหนือของ สถานที่นะครับ ให้ผู้เช่าได้เห็นชัดเจนว่า เราจะให้เช่าบริเวณไหนนะครับ ตั้งแต่ตรงนี้ไปนะครับผมนี่เลยผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะฮะนี่ฮะ ปึ๊บ อ่ามุมนี้นะครับมุมนี้นะครับ มุมนี้นะครับคือซ้ายซ้ายมือก็ขอบบริเวณนะฮะถึงห้องน้ำ แล้วก็ถนนบริเวณนี้นะครับผมแล้วก็โรงจอดรถนะครับ แล้วก็นู้นไปไกลๆนะอ้อมออฟฟิศด้านหลังนะครับผมที่ก่อนหน้านี้พาท่านผ่านมาแล้วครับผมนี่ฮะ นะครับแล้วออฟฟิศตรงนั้นนะครับ แล้วก็ด้านหลังของออฟฟิศนะฮะที่มีเอ่อ อยู่หน้าศาลประมาณนี้ครับผมจะมีถนนล้อมรอบออฟฟิศนั้นนะครับ ถนนรอบๆออฟฟิศนะครับแล้วก็จะมี เอ่อสวนหย่อมประมาณนี้ครับผมนะครับ ที่ผมสแกนไปนะบริเวณที่ผู้จะเช่านะฮะ เข้ามาเช่านะครับบริเวณนี้ครับผม เนื้อที่อย่างที่เรียนให้ทราบนะครับ ตรงนี้ไปนะครับตรงนี้ไป นะครับ จากจุดนี้ไปถึง ข้างออฟฟิศนะครับ ตรงนี้นะอยู่ประมาณหกเมตรหกเมตรบวกกับหนึ่งร้อยเมตรถนนประมาณทางเข้าซุ้มประตูประมาณแปดเมตรแล้วก็ออฟฟิศนั้นนะฮะประมาณอยู่ที่สิบกว่าเมตรครับลองบวกกันดูนะครับ เนื้อที่อยู่มานั้นขออนุญาตซูมอีกทีนะครับ นั่นแหละครับออฟฟิศนั่นแหละครับผม อ่าถนนนี้นะฮะปึ๊บซูมกลับนะครับ อ่าตอนนี้ ในโซนกลางมั่งโซนกลางครับผมโซนกลาง เดี๋ยวซูมให้ดูนะครับซูมซูมให้ดู ปึ๊บ นั่นเลยครับ ปึ๊บซูมกลับนะครับ โซนสามครับคือโซนโซนโซนนี้ครับผมโซนนี้นะครับ โซนนี้มีห้องน้ำครับถนน อ่าด้านตรงนี้นะฮะตรงนี้เพราะว่าตรงนี้คือนี่ฮะแล้วก็ตลอดจนนู่นนะครับ โรงจอดรถลูกค้าไปตรงนู้นนะฮะ อ้อมถังขยะไปนะครับไปร่วมกัน แล้วก็ออกไปทางถนนใหญ่ได้ครับผม ไปล้อมรอบนะฮะออฟฟิศประมาณนี้ครับผมนะครับ ผมนะฮะผมจะขออนุญาตนะครับปิดคลิปนะครับ ลองลองดูนะครับเผื่อมีใครชอบนะครับผม อ่า ติดต่อได้นะครับศูนย์ แปด สอง หนึ่ง สี่ หก หนึ่ง สาม สี่ สองนะครับผมหน่องนะครับ ในช่องทางของ YouTube หน่องแลนเดอร์คนล่าคลิปครับพี่น้องครับผมเดี๋ยวเราคุยกันนะครับเรื่องราคานะครับผมว่าจะเช่าให้เดือนเท่าไหร่นะครับ ประมาณนี้ครับผมครับให้เช่าเดือนละเท่าไหร่ครับผมขอบคุณครับสำหรับการรับชมยังไงก็ทักกันมาสวัสดีครับ